เอาไปเอาไป เออ เออ
ครับ
สวยงามเลย
เออโต
ไอเดิลกับไม่เดิลเหมือนกันเลยวะข้อเนี้ย
แล้วไม่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชาติ
โอ้โหปีกกันยาว ปีกยาว
เอาไว้เอาฉีดหญ้าครับ
ฮะ
เอาไว้ฉีดหญ้าฉีดยา
อ๋อไว้ฉีดยา
เสียงไม่ต่างกันเลยอะ
ไม่ล้อห่างต้องอัพนิดนะจะขึ้นได้ไม่งั้นมัน
ผม
พออัพได้ที่แล้วมันวิ่งแล้วก็ต้องคืนนะ
ไปเดินขึ้นไปแบบสุดๆไปเลย
นี่ first เหรอ
สองลำหนแล้วฮะ
วางโชว์หน้าดูเลยนะ
เฮ้ยแม่งกระพริบว่ะหน้าแม่งแม่งกระพริบว่ะ
เออเอาหนังสือมาไหม
เข้าไปอ่ะประกอบเป็นอย่างเดียว
ตั้งแต่อะไรครับ
ซื้อรับเล่มเนี้ย
ผมไม่ได้มาครับ
เขาให้แบบมาด้วยไหม
นี่แบบนั้นยังอยู่เปล่าล่ะเนี่ย
อยู่ครับ
โอวีเทนนะ
นี่ฮะนี่นี่เอเทคเตอร์ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลงเล่นเลยเดี๋ยวไม่กล้าของเราโอ้พี่ต้นมาหน่อยเดียว จะให้ช่วยกันซ่อมแล้วก็วันเนี้ย
ไหนโชว์หน้าดูเลยนะ
ไม่ใช่มันมันออกมันออกข้างคิดเฮ้ยนี่เราจะยังไงวะมันออกข้างกำลังคิดอยู่ไง
อันเนี้ยจะปีดแบบอาจจะปีดนิดหน่อย
บอกถ้าลงแล้วหยุดนี่ไม่ได้นะมันมันปอดแหก
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้มันปี๊ดเกินไง
มันปีดเกินพี่